นี่อย่างกับรถซิ่งเลยนะ เหมือนอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์นะครับ เป็นเหมือนแบบซุปเปอร์คาร์เอามาจอดไว้ในบ้านนะครับ เรียกว่าโคตรคุ้มครับ สวัสดีครับ ผมเพชรจ้านะครับ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะหาเก้าอี้นวดสักตัว วันนี้ผมเพิ่งซื้อมาใหม่เลยครับ นี่คือ Amaxs Spider เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นตัวที่พอลง Instagram ไปเนี่ย โอ้โห มีแต่คนถามว่า เฮ้ย มันคืออะไรอะทำไมมันดีไซน์มันแบบโคตรล้ำเลยอะพี่นะ วันนี้พี่จะมาแนะนำนิดนึงแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็นตัวเหมือนกับพิเศษสุดๆ ของทาง Amaxs นะครับ ก็คือจะมีดีไซน์ที่ล้ำเป็นพิเศษนะครับ สีก็จะแบบเหมือนสีของรถยนต์แบบพวกรถสปอร์ต รถซูเปอร์คาร์ ถ้ามาดูกันเนี่ยก็คือ cutting ของการทำเบาะนะครับ เบาะนวดนี่อย่างกับรถซิ่งเลยนะ เหมือนอยู่ในรถซูเปอร์คาร์นะครับ คือชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ของเขานะครับ ฟังก์ชันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นของแต่งบ้านชิ้นสวยๆ ชิ้นหนึ่งได้เลย เรียกว่าโคตรคุ้มครับ อ่ะ มาดูดีกว่าครับว่าตอนนี้เฮียซื้อมาเนี่ยเฮียติดใจแล้วก็ชอบอะไรในเก้าอี้ Amaxs Spider ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือดีไซน์อย่างที่บอกนะว่าคือเบาะมันรถสปอร์ต ถ้าเห็นแผง control ตรงนี้ต้องร้องจากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแผง control เหมือนในรถเลย ซึ่งแผง control ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ใช้ control ง่ายมากนะครับ เป็นแบบ manual นะครับ และยังมีแบบจอ touch screen ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับความพิเศษเนี่ยก็คือสามารถสั่งนะครับเป็น voice command หรือว่าสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ มีจอระบบ touch screen แอล อี ดี นะครับ ดีไซน์หรูนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นเหมือนแบบซุปเปอร์คาร์เอามาจอดไว้ในบ้านนะครับ รางนวดของเขาเนี่ยเป็นรางพิเศษนะครับ เรียกว่า Super Flexible Track นะครับ มีระบบการยืดตัว ยืดขานะครับ ยืดเท้านวดน่อง ที่สำคัญครับ เวลาวางอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ ปิดไฟสลัวๆเนี่ย เจ้าเครื่องนี้นะครับ Amaxs Spider ยังมีไฟนะครับ ที่ทำให้เสริมบรรยากาศภายในบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ คนที่ทำงานหนักๆนะครับ เครื่องนี้สามารถที่จะนวดอุ้งมือของเราได้ด้วยนะครับ มีทั้งระบบแบบ automatic และก็ manual มาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้า Spider เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง เครื่องนี้มีคุณสมบัติอะไรกันบ้างครับ เรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่าครับสำหรับ Amaxs Spider เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับมากับระบบ Touch Screen จอแพดสั่งงานด้วยเสียง Voice Command หก ลูกนวดอิสระ ดีไซน์หรูสไตล์ซุปเปอร์คาร์และยังมีรางนวดพิเศษครับแบบ Super Flexible Track ระบบยืดตัวท่าสะพานโค้ง อันนี้คือผมชอบมาก ๆ ที่สำคัญครับ รับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมครับ มีไฟ แอล อี ดี กระพริบเสริมบรรยากาศ ปุ่มนวดอุ้งมือทำให้ผ่อนคลายสบายมาก ๆ ระบบการนวดแบบ manual หก รูปแบบ และยังมีลูกนวดใต้ฝ่าเท้า ปุ่มซิลิโคนกดจุดหลังน่อง ที่สำคัญครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้เลยครับ ต่อมาเรามาดูระบบการทำงานกันดีกว่าครับ ของ Amaxs Spider เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง เครื่องนี้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยจะมีการสแกนครับ เรียกว่าสแกนสรีระของแต่ละท่าน เมื่อสแกนสรีระเสร็จนะครับ ก็จะมี สิบสอง โปรแกรมอัตโนมัติให้เลือกกันนะครับ มี สาม หมวดหมู่ เป็นรูปแบบของการนวดอัตโนมัติครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ User Focus Basic และยังมี หก โปรแกรมการนวดแบบกำหนดเองครับ เรียกว่านวดคลึง นวดเคาะ นวดทุบ นวดผสม นวดรีดเส้น นวดรีดเส้นกดจุดลึก แถมปรับความกว้าง ความเร็ว ความลึกของลูกนวดได้ ซึ่งอันนี้ผมชอบมากครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบนวดช้าๆ ก็ปรับความช้าของลูกนวดครับ แต่คนที่ชอบแบบสายหนักๆ กดลึกๆ ก็ปรับความเร็วให้มันเร็วมากขึ้นครับเครื่องนี้นะครับสามารถตั้งเวลาอัตโนมัติในการนวดได้ครับ ตั้งไว้สัก สิบ นาทีหยุด ยี่สิบ นาที ยาวไปจนถึง สามสิบ นาที และที่สำคัญครับมี สี่สิบสี่ ถุงลม และสามารถสร้างระบบนะครับประคบร้อนได้ถึง สอง ตำแหน่ง เครื่องนี้สามารถนอนแผ่ได้เลยนะครับ เครื่องนี้มีระบบนอนราบเรียกว่า Zero Gravity ครับ อันนี้จัดระดับได้ สอง ระดับ สำหรับวัสดุนะครับ ก็ทำจาก พี ยู Grade Premium ลูกนวดนะครับ เราใช้ซิลิโคนนะครับ และโครงสร้างทำมาจาก Microfiber เอ บี เอส ครับ